กุ้ง สุธิราชยอมพูดแล้ว หลังลือหนักแอบกินกับจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญ เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับกุ้ง สุธิราช วงศ์เทวัญ นักร้องเพลงลูกทุ่ง นักแสดง และนักแสดงลิเกชาวไทย ซึ่งเป็นขวัญใจพ่อยกแม่ยกทั่วบ้านทั่วเมือง ล่าสุดทำเอาหลายคนสงสัยว่า กุ้ง สุธิราชกับจิ้งหรีดขาว วงศ์เทวัญ และน้องสาว วิวิรดา เพราะไม่ว่าจะเป็นผลงานลิเก หรือผลงานเพลง ทุกคนทำเต็มที่เลย ดูออกมาเสมือนจริง จนหลายคนมองว่าน้าหลานหรือพี่น้องคู่นี้ พวกเขาจะเป็นแฟนกันจริงได้หรอ ล่าสุดกุ้ง สุธิราชออกมาเปิดใจเคลียร์ถึงประเด็นนี้ในรายการโต๊ะหนูแหม่ม พร้อมเผยเหตุผลที่ไม่ต่อสัญญาค่ายเก่าอย่างอาสยาม ถามว่าตัดสินใจนานไหม ไม่ต่อสัญญา กุ้ง สุธิราชตอบว่าคิดนานเหมือนกันนะ เพราะเราอยู่อาสยามมา สิบห้า ปี และก่อนที่เราจะไปอยู่อาสยาม เราก็เป็นศิลปินที่อยู่ค่ายเล็กๆ ซึ่งเราก็เติบโตมาด้วยตัวเอง ดูแลตัวเองมาตลอด วันหนึ่งได้มีโอกาสเข้ามาในอาสยาม ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของเราเหมือนกันอย่างหนึ่ง เพราะเมื่อก่อนรูปแบบการเป็นศิลปิน มันต้องอยู่ค่ายใหญ่ๆ ตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว ผมอยากไป อาร์ เอส มาก เพราะเราชอบศิลปินในยุคนั้นมาก คือมันก็เป็นความฝันที่ครั้งหนึ่งเราอยากจะไปอยู่บ้านหลังใหญ่ แล้วมันก็รู้สึกภูมิใจ และเมื่อถามถึงข่าวลือ เป็นมาได้ยังไง ทำไมไปเป็นข่าวกับน้าและน้องสาวของตัวเอง กุ้ง สุธิราชตอบว่าในยุคนั้นเราเป็นพระเอกนางเอกคู่กัน ซึ่งคนดูอินมาก เพราะเราเล่นจริงหอมจริง จุ๊บจริง ถึงตัวกันจริงแบบนั้น ซึ่งหลังเวทีก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แฟนคลับเขาก็สังเกตว่าเป็นผัวเมียกันแน่เลย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นพระเอกนางเอกนั้น ส่วนน้องสาวมันเป็นยุคใหม่ที่เรามาทำเพลงด้วยกัน แล้วก็ปล่อยเพลงไปเป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก พอไปลง ติ๊กต็อก โซเชียล เขาก็เลยสงสัยว่าเป็นอะไรกัน คู่นี้เป็นแฟนกันหรอ ร้องเพลงด้วยกัน พอเราทำคลิปขำๆว่าสรุปแล้วเป็นอะไรกัน เราก็เลยตอบไปว่า อ๋อ เป็นผัวเมียกัน มันก็เลยไม่จบ ถามว่าเป็นไปได้ไหม วันหนึ่งเราต้องมีครอบครัว กุ้ง สุธิราชตอบว่าเมื่อถึงเวลานะ ผมว่ามันก็เคยคิดอยู่เหมือนกันว่าสักวันมันต้องมีครอบครัว เพราะเราเติบโตมาเราก็เห็นพ่อแม่ของเราก่อน เรารู้สึกว่าวันหนึ่งเมื่อถึงวันนั้นมันก็ต้องเป็นครอบครัว เรียกได้ว่างานนี้เคลียร์ชัดว่าเป็นแค่การแสดงเท่านั้นไม่มีอะไรอย่างแน่นอน